สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ EP ที่แล้วเราได้พาทุกคนไปขอพรเรื่องการงานการเงินการเรียนกันแล้ว วันนี้เราจะพาทุกคนไปขอพรเรื่องอะไร ดูจากชุดก็น่าจะรู้แล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องความรักและครอบครัวนั่นเอง จะมีที่ไหนกันบ้าง ติดตามชมกันเลยครับ ตามมาเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ ซึ่ง EP ที่แล้วเราได้พาเพื่อนๆไปไหว้พระไหว้เทพเจ้าสายจีนกันแล้ว อีกหนึ่งองค์เทพที่อยากให้เพื่อนๆที่อินเกี่ยวกับเรื่องความรักเรื่องครอบครัวมาทำการสักการะบูชานั่นก็คือ พระโพธิสัตว์กวนอิมหรือเจ้าแม่กวนอิมที่ทุกคนรู้จัก ชาวจีนเชื่อกันว่าเจ้าแม่กวนอิมเป็นเทพเจ้าแห่งความรัก และความเมตตา เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเพื่อทำการสักการะบูชากันดีกว่าครับ ไปกันเลย
หนึ่งในพระโพธิสัตว์หรือเทพเจ้าที่คนไทยและคนไทยเชื้อสายจีนนับถือเป็นอย่างมาก นั่นก็คือเจ้าแม่กวนอิม คำว่ากวนอิมหมายถึง การสังเกตเสียงของโลก ในศาสนาพุทธของจีน กวนอิมมีความหมายเหมือนกับพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจ และความรัก ชาวไทยเชื้อสายจีนที่นับถือเจ้าแม่กวนอิม จะไม่รับประทานเนื้อวัวในช่วงเทศกาลกินเจ และบางคนก็งดเนื้อวัวตลอดชีวิต รวมไปถึงงดถวายอาหารที่มีเนื้อสัตว์ต่อท่าน เพราะเชื่อว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีความเมตตากรุณา โปรดสัตว์ ละเว้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หากเพื่อนๆต้องการที่จะสักการะ เพื่อนๆก็สามารถซื้อชุดธูปและเทียนที่เป็นรูปดอกบัว ในการสักการะบริเวณข้างล่างจุดไหว้ได้เลย เมื่อขึ้นมาด้านบนก็จะเห็นองค์เจ้าแม่กวนอิมขนาดใหญ่อยู่ตรงกลาง แล้วมีหมายเลขบอกจุดไหว้ ซึ่งใครที่มาสักการะที่นี่จะไม่สับสนอย่างแน่นอน สำหรับใครๆที่สงสัยว่าเจ้าแม่กวนอิมเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คำตอบก็คือ ก่อนที่จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมร่างสตรีที่เราเคารพบูชากัน ในสมัยแรกที่ศาสนาพุทธเผยแผ่จากอินเดียสู่จีน รูปลักษณ์ของพระโพธิสัตว์กวนอิม เป็นภาพของพระโพธิสัตว์เพศชายเช่นเดียวกับในอินเดีย เนื่องจากการแสดงแทนพระโพธิสัตว์ทั้งหมดเป็นเพศชาย โดยมีหลักฐานสำคัญก็คือ รูปวาดจิตรกรรมฝาผนัง และรูปวาดประติมากรรมแกะสลักพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่ปรากฏอยู่ในถ้ำหม้อเก่า เป็นภาพของพระโพธิสัตว์กวนอิมที่มีลักษณะแบบเพศชาย มีริมฝีปากหนา และมีหนวดเครา ส่วนที่เราเห็นรูปลักษณ์เป็นผู้หญิงในปัจจุบันนั้นเพราะพระโพธิสัตว์กวนอิมตามหลักสัจธรรมปูนทรีกสูตร มีพลังวิเศษที่จะแปลงร่างในรูปแบบใดๆก็ได้ ที่จำเป็นในการบรรเทาทุกข์ อีกทั้งตามความเชื่อของพระพุทธศาสนิกายมหายาน กล่าวว่าเพศไม่ใช่อุปสรรคต่อการตรัสรู้ แต่ท้ายที่สุดแล้ว มนุษย์ก็เชื่อว่าเจ้าแม่กวนอิมเป็นองค์เทพแห่งความรักและความเมตตาตามคติมหายาน ท่านจะเมตตาในเรื่องของความรักของผู้ที่ขอพรเป็นไปอย่างราบรื่น
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่วัดหาดใหญ่ในครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีความเก่าแก่ และมีจุดเด่นหลาย ๆ อย่างที่ทุกคนต้องตามมาเลยครับ นั่นก็คือพระนอนที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก ชาวบ้านมักจะมากราบไหว้ขอพรเรื่องการงาน การเงิน และที่สำคัญนะครับ จะขอพรเกี่ยวกับครอบครัวครับ
วัดมหัตตมังคลาราม หรือวัดหาดใหญ่ใน ตั้งอยู่ในอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา มีสิ่งสำคัญคือเป็นวัดที่ประดิษฐานพระนอนขนาดใหญ่ ยาว 35 เมตร สูง 15 เมตร กว้าง 10 เมตร ชื่อพระพุทธหัตถมงคล ที่ว่ากันว่าใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก ที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินิยมมากราบไหว้ โดยใต้ฐานพระนอนมีห้องพระ ซึ่งเต็มไปด้วยพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย ให้ทุกคนได้เข้ามากราบไหว้ขอพร รวมถึงการให้เช่าบูชาพระและดอกไม้ธูปเทียน หากใครที่มาสักการะขอพรกับพระนอนที่วัดหาดใหญ่ในแห่งนี้ ถือได้ว่าสามารถขอพรได้ครบทุกเรื่อง ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้สำหรับสายมูอย่างเรานั่นก็คือด้านความรัก แต่เป็นในเรื่องของครอบครัว หากใครที่เพิ่งสร้างครอบครัวแล้วได้มาสักการะที่นี่ ก็จะทำให้การใช้ชีวิตกับครอบครัวเป็นไปได้ด้วยดี มีแต่ความสงบและความสุข อีกหนึ่งสิ่งคือ ภายในวัดยังมีพระพรหมให้สายมูอย่างเราได้สักการะบูชาเพิ่มเติมอีกด้วย
และอีกหนึ่งกิจกรรมที่เรามาวัดนี้แล้วต้องทำเลยนะครับ นั่นก็คือการปล่อยปลาปล่อยหอยครับ เพื่อเสริมสิริมงคลให้ชีวิตเราเนี่ยก้าวหน้าขึ้นไปครับ และสิ่งที่ผมเลือกมาวันนี้ก็คือการปล่อยหอยขมครับเพราะว่าสายมูเรื่องความรักอย่างเราเนี่ยต้องปล่อยหอยขมอยู่แล้ว เพราะว่าจะได้เป็นการทิ้งความขมขื่นออกไป ให้ชีวิตเราอยู่ร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็จะได้คนใหม่ ๆเข้ามาครับ เดี๋ยวเราไปปล่อยกันดีกว่า
จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างของวัดหาดใหญ่ในนั่นก็คือ การปล่อยนกปล่อยปลา ซึ่งบริเวณทางเข้าวัดจะมีพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งแผงขายกันอยู่ มีปลาหลากหลายชนิดให้เพื่อนๆได้เลือกเลย แต่อย่างที่บอกสายมูอย่างเราๆก็ขอปล่อยหอยขมละกัน จะได้ทิ้งความขมขื่นและเตรียมรับกับความรักครั้งใหม่
แน่นอนเลยนะครับว่าถ้าพูดถึงการขอพรเรื่องความรัก เทพอันดับต้นๆที่คนไทยมักจะนึกถึงนั่นก็คือพระตรีมูรติ โดยปกติแล้วที่ดังๆจะอยู่ที่กรุงเทพมหานคร แต่ที่หาดใหญ่เราก็มีเหมือนกันครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้ครับ เพราะตัวผมเองก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ดังนั้นชาวหาดใหญ่ไม่ต้องไปไกลถึงกรุงเทพแล้วนะครับ
ชาวหาดใหญ่อย่างเราจะไปถึงกรุงเทพทำไม ถ้าตอนนี้มีพระตรีอยู่ที่หาดใหญ่แล้ว พระตรีมูรติที่ถูกต้องตามเทวลักษณ์จะต้องมี3เศียรเท่านั้น และสามารถบันดาลพรให้ผู้ที่ทำความดีได้ทุกอย่าง ไม่เพียงแต่ประทานแต่ความรัก ซึ่งจริงๆแล้ว ที่นี่ก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเยอะที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆสายมูฟังกัน แต่ก็อย่างที่ทุกคนเข้าใจเลยว่า พระตรีมูรติเป็นองค์เทพที่จะเด่นเรื่องความรักหลายๆคนที่ได้มาขอพรก็มักจะสมหวัง ทำให้เป็นที่น่าสนใจของชาวไทยอย่างมาก ซึ่งบริเวณนี้อยู่บนถนนธรรมนูวิถี บริเวณแยกไฟแดงเลี้ยวเข้าคลองเรียน ห่างจากโรงเรียนอุดมพาณิชยาการไม่ถึง1กิโลเมตร จริงๆแล้ว พระตรีมูรติอยู่คู่เมืองหาดใหญ่มามากกว่า10ปีแล้ว การสักการะ ผู้คนมักจะใช้ธูปและเทียนสีแดง รวมถึงใช้ดอกกุหลาบสีแดงในการสักการะ อีกความเชื่อหนึ่งคือ สำหรับคนโสดให้เตรียมเทียนสีแดง1เล่ม ในการขอพรจะทำให้พรที่ขอนั้นสมปรารถนาเร็วฉับพลัน และสำหรับคนมีคู่ให้เตรียมเทียนแดง2เล่มประกบคู่กัน เพื่อให้ความรักประกบคู่รักกันแน่นแฟ้นไม่แยกจากกัน
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่วัดคลองแห ซึ่งเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความเก่าแก่ เป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยว และที่สักการะบูชา เนื่องจากบริเวณข้างๆคลองจะเป็นตลาดน้ำที่นักท่องเที่ยวมักจะมาเที่ยวกัน อีกหนึ่งจุดเด่นของวัดคลองแหเลยก็คือ หลวงพ่อทันใจครับ ชาวบ้านมักจะมาขอพรกันเรื่องค้าขายการเงิน และอีกเรื่องหนึ่งก็คือการขอลูก เพราะฉะนั้นคู่ไหนที่เพิ่งแต่งงานและวางแผนจะมีลูกอย่าลืมมาสักการะบูชากันนะครับ
วัดคลองแหตั้งอยู่ที่ตำบลคลองแห อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา บริเวณของริมฝั่งคลองแห ในบริเวณวัดจะมีองค์พระที่ชื่อว่าหลวงพ่อทันใจ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่ากันว่าเป็นสุดยอดแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการอธิษฐาน ด้วยความที่อธิษฐานแล้วได้ผลลัพธ์ทันตาเห็น เห็นผลทันใจ ขอพรเพียงไม่กี่วันพรที่ขอก็จะสำเร็จผลดังปาฏิหาริย์ พรที่ชาวบ้านมักจะมาขอนั่นก็คือเรื่องของการงาน การเงิน และที่สำคัญนั่นก็คือการมูเรื่องความรัก มักจะเป็นการขอลูก เพราะเชื่อว่าหลวงพ่อทันใจท่านมักจะประทานพรให้อย่างทันใจ ในการสักการะก็จะมีธูป9ดอก และมีการนำดอกไม้หรือพวงมาลัยมาสักการะด้วยเช่นเดียวกัน
ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเทพทันใจ ซึ่งใช้ชื่อทันใจเหมือนกับหลวงพ่อทันใจ แต่ไม่ใช่เทวรูปองค์เดียวกัน โดยตามความเชื่อของชาวเมียนมาเทพทันใจจะตั้งอยู่บริเวณหน้าเจดีย์เพื่อปกป้องคุ้มครองเวลาที่จะสร้างเจดีย์หากเราได้มีโอกาสมาไหว้เทพทันใจ พรที่ได้หรือที่ขอไปเนี่ยจะสมหวังรวดเร็วทันใจเหมือนกับชื่อท่านครับ
ไฮไลท์ของวัดคลองแหที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ เทพทันใจ หรือนัตโบโบยี เป็นเทพศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยนิยมไปขอพร เป็นที่กล่าวขานกันมานานว่า ไม่ว่าจะขอพรอะไรก็สมปรารถนาทุกประการ ซึ่งชาวพม่าได้นับถือเป็นเทพผู้ปกปักรักษาและบันดาลพรโชคลาภ และเชื่อว่าเทพทันใจเป็นเทพที่รักษาองค์พระบรมเกศาธาตุที่เจดีย์ชเวดากอง เมืองย่างกุ้ง ณ ประเทศพม่า เทพทันใจองค์นี้สร้างจากโลหะ อิริยาบถของท่านนั้นกำลังยืน โดยใช้มือขวายื่นออกมาด้านหน้า และกำลังชี้นิ้วออกมาด้วย ตามความเชื่อหากว่าขอพรสิ่งใดแล้วให้ยื่นหน้าผากไปที่นิ้วชี้ของเทพทันใจ เสมือนท่านได้ชี้นิ้วมาจิ้มที่หน้าผากของเรา พรที่ขอนั้นก็จะสำเร็จสมปรารถนาและสมหวังในเวลาอันรวดเร็ว เจดีย์ชเวดากองที่ชาวพม่าที่เข้ามาทำงานอยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลานี้ ร่วมกันสร้างเพื่อถวายวัดคลองแห ซึ่งก็ได้รับเงินบริจาคจากชาวเมียนมาในจังหวัดสงขลาและพื้นที่ใกล้เคียง ตัวขององค์เจดีย์นั้นจะกว้าง 20 เมตร สูง 17 เมตร มีการจำลองมาจากพระธาตุมหาธาตุเจดีย์ชเวดากอง ที่ตั้งอยู่เนินเขาเชียงกุตระ เมืองย่างกุ้ง ในประเทศพม่า ส่วนสถาปัตยกรรมรอบๆวัดคลองแห ก็จะตกแต่งแบบไทยผสมเมียนมา เช่น ซุ้มประตูที่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นไทย มีบันไดพญานาค และยักษ์สองตนยืนเฝ้าประตู โดยมีการผสมผสานศิลปะพม่าเข้าไปนั่นเอง
เอาละครับและเราก็เดินทางมาถึงสถานที่สุดท้ายกันแล้วครับ สถานที่นี้ชาวสงขลาคงคุ้นตากันเป็นอย่างดีครับ เพราะมีบรรยากาศที่น่าพักผ่อน และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกด้วยครับ หลายๆคนอาจสงสัยว่าบริเวณหาดสมิลาแห่งนี้ มีอะไรให้สายมูอย่างเรามาสักการะบูชากัน จริงๆแล้วไม่ได้เป็นการสักการะบูชาแต่อย่างใดเลยครับ เป็นเพียงความเชื่อว่าผู้ใดที่สัมผัสนมนางเงือกแล้วจะมีแฟน หรือได้แต่งงานกับชาวสงขลาครับ หากเพื่อนๆคนไหนอยากมีแฟนเป็นเด็กสงขลาอย่าลืมมาจับนมนางเงือกตามความเชื่อกันนะครับ
ถือได้ว่าการจับนมนางเงือกแล้วจะมีแฟนหรือได้แต่งงานกับชาวสงขลา สิ่งนี้เป็นความเชื่อที่เราเองก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งกลับกลายเป็นที่หยอกล้อกันในวงสนทนาว่า ถ้าหากผู้ใดอยากมีแฟนเป็นเด็กจังหวัดอื่น ก็อย่าเผลอมาจับนมนางเงือกเด็ดขาด สิ่งนี้จึงเป็นสีสันในวงสนทนาของเด็กสงขลากันเป็นอย่างดีเลยทีเดียว
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนที่ได้มาตามรอยรายการท่องเที่ยวสายมูของพวกเรานะครับ จากที่ไม่มีแฟนกลับไปจะต้องมีแฟนอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมนะครับว่าหาดใหญ่สงขลาของเราไม่ได้เป็นเมืองแห่งแสงสีอย่างเดียว ยังคงมีวัดวาอารามศาลเจ้าต่าง ๆ ที่รอสายมูอย่างพวกเราอยู่ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ